มา
เห็นเลยนะไม่มีใครอยู่ฝั่งเวฟเลยนะตอนนี้เวฟเลยนะตอนนี้
พร้อมไหมจ๊ะ
โอเคเราต้องได้500นะ
เราพูดไป
ตะโกนอีกแล้ว โอเค มา โอเค ถ้าพี่ได้ก็เลยพี่เลี้ยงหมูกระทะเลยวันนี้
500
เป็นชุดไงชุดหลักกิโลอ่ะ
โอเค
โอเคหนึ่งสอง
เรียนดนตรีนะจ๊ะ เตือนนะครับอาจารย์
ทำไมเสียงใหญ่จัง เอาไหม เขารู้หมดเลย หนึ่งสอง จบ เป็นคนที่โคตรคบไม่ได้เลยเรา
โอ้โหนี่กันเลยนะ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วผ่านเอาครับ
หน่อยค่ะได้เลยน้องเบสมาถ่ายรูปหน่อย ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ใครคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจเอาเดี๋ยวให้น้องอวยพรอีกสักนิดนึงสำหรับใครที่ฝากยังมาแล้วอวยพรมาได้มันมีเงินหลายเด้ปกติในแค่20 บาท
อันนี้เขาเลยครับ จุด
นะ อวยพรไง
เรา
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านเจ้าภาพนะคะที่จ้างพวกเรามาในงาน
เดี๋ยวคุณคนนี้ออโต้เอ็กซ์โป
อ๋องานนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะพวกหนูนะคะจงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะส่วนคนไม่ให้นะคะขอให้ติดหนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เอาท่านเลยบอก
เขายังไม่จ่ายตังค์นะเนี่ยอวยก็แบบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันไหนนะครับ หัวผู้ใด เฮ้ยเดี๋ยว หัวกัน โอ้
ค่ะ ขอบคุณค่ะดูกล้องแล้ว
เอ๊ะ
เป็นแฟนใคร
ว้า
เด็กหน่อยไม่รู้จักเนาะขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยนะคะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยกันแล้วกันค่ะ